ครับ
ถัดมาอีกเรื่องซึ่งมันจะส่งผลกระทบถึงรัฐบาลเหมือนกันนะพี่สำราญเรื่องของ MOU44 วันนี้ที่เราพูดคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นรัฐบาลจะตั้งคณะกรรมการ JTC สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึง MOU นี้มันอาจจะเก๊นะพี่สำราญมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าไม่ได้ผ่านการเสนอต่อสภาก่อนนะฮะและมีแนวทางทางออกว่ารัฐบาลจะเอาอย่างไรจะเข้าสภาหรือจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วว่า MOU หรือจะเป็นสนธิสัญญาเนี่ยเป็นกระบวนการที่ต้อง เข้าสภาก่อนไหมหรือต้องทำยังไงต่อนเพื่อเอาให้สะเด็ดน้ำเลยไหมพี่สำราญ
นี่ตอนนี้ก็เป็นสองแนวแนวหนึ่งก็คือบอกว่าควรให้สภาหารือ
ครับ
เปิดเลยเปิดสภาหารือแม้กระทั่งคุณนพดลปัทมาก็เห็นด้วยนะแต่ว่ารัฐบาลนี่ยังไม่ขานรับเรื่องนี้นะ
ครับ ครับ คือถ้า play safe ก็ต้องอย่างนั้นนะเข้าสภาไปเลยเอาสสมาเถียงกันไปเลย
ใช่ คือตอนนี้เลิกเถียง
ไม่มีความจำเป็นต้องเร่งรีบ
ตอนนี้เลิกเถียงกันแล้วว่ามันใช่สนธิสัญญาหรือไม่
ครับ
ฟันธงกันมาแล้วก็อาจารย์สุรกิจเสถียรไทยที่เรานำเสนอนั่นแหละบอกว่าเป็นสนธิสัญญา
ครับ
เอ้ย40มัน40บอกว่าต้องผ่าน50ก็ต้องผ่าน60ก็ต้องผ่านแต่ไม่เคยผ่านเลยดังนั้นมันเป็นโมฆะตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ ครับ
แต่มันมี MOU 2544 คาอยู่เป็นบันทึกความเข้าใจของสองประเทศจะทำยังไงกันดีคุณหนุ่มเสวนากันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ครับ
ของกองทัพเรือก็เสวนากันเรื่องนี้แหละ
ครับ
ตอบคำถามนักข่าวไม่ได้นะ
แต่กองทัพเรือยืนยันนะเส้นอื่นผมไม่รู้ผมยืนยันเส้นของเราเรือลาดตระเวนตามแนวเราใช้เส้นนี้
ถ้าเส้นของเราหมายถึงเส้น2516นะ
ใช่2516 ข้างล่าง
โอเคเลยจุดยืนกองทัพเรือ ชัดเจนแต่ว่าเรื่อง
ครับ
MOU นี่เนื่องจากเขาเป็นทหาร ชั้นกลางๆนะนาวาอากาศนาวาเอก
ครับ
เฉยๆอย่างเนี้ยเขาเลยไม่ฟันธง
ครับ
นอกจากนั้นที่รัฐสภานะ หอสมุดรัฐสภาก็จัดเสวนาเรื่องนี้กันนะ วันก่อนก็เชิญพลเอกพันลบสมิตานนท์ หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์
ครับ
เชิญคุณสุภลักษณ์กาญจนาขุนดี อดีตสื่อมวลชนก็ไปเสวนาสัมมนากันนะ
ครับ ครับ
จัดกันอันนี้ก็ให้ความรู้ กันอย่างเต็มที่แสดงมันยังร้อนชาอยู่เรื่องนี้นะ
โอ้ยังร้อน
คุณคำนวณสิทธิสมานก็ออกมาย้ำอีกนะโพสต์เฟซบุ๊ก
ครับ
บอกว่าที่บอกว่าโอ้ยกอโกเนี่ยยังไงของไทยแน่นอนเนี่ยนะคุณคำนวณก็สะกิดเตือนเล็กน้อยว่า อย่าประมาทนะกัมพูชาเองคนกัมพูชาเนี่ยเขาไม่คิดเหมือนเรานะคุณหนุ่มเขายังคิดว่ากอกูเนี่ยเป็นของเขาอยู่นะ
ครับ
นี่นะ ก็เลยยังไงอะเรื่องนี้ก็ยังเป็นกระแสร้อน ตอนนี้รัฐบาลก็เหมือนดูว่าถูกต้อนเข้ามุมอับนะ มุมอับยังไงเพราะว่า รัฐบาล ตอนแรกก็ขึงขัง ตอนนี้ก็เริ่ม ไปไม่เป็นนะ
ครับ
ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ นายกรัฐมนตรีเองก็เหมือนพอจะตั้งหลักได้ขึ้นมานิดหน่อยนะ จากตอนแรกบอกว่า MOU นั้นนี่ นะยกเลิกไม่ได้เดี๋ยวเขาประท้วงแต่ตอนหลังก็ เริ่มอะไร เริ่มพูดว่าอาจจะยกเลิกได้ มีการทำ TikTok ทำ YouTube ทำอะไรกันมากมายต่างๆทำคลิป ฟังเสียงนายกของคุณหนุ่มหน่อยนะ
ครับมีในโลกโซเชียลนะ TikTok เขาแชร์คลิปนี้กันลองดูฮะ
การที่รักษาไว้ซึ่งความสงบระหว่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใน MOU เนี้ยเปิดให้ทั้งสองประเทศได้คุยกัน เราจะมายกเลิก ถ้าถามว่ายกเลิกแล้วได้อะไรบ้าง ถ้าเรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้องจากกัมพูชาแน่นอนนะคะ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ ถ้าเรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้องจากกัมพูชาแน่นอนนะคะ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ เราสามารถยกเลิกได้เลยในประเทศเดียวไหมจริงๆก็สามารถยกเลิกได้นะคะ ตามหลักของกฎหมายแล้วนะคะ แต่ถามว่าเราควรจะยกเลิกฝ่ายเดียวไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องของระหว่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ต้องมีการคุยกันก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าควรหรือไม่ควรคุยกันก่อนระหว่างสองประเทศ เพราะว่า อย่างเมื่อวานเองก็ได้มีการคุยกับทางนายกของสิงคโปร์นะคะ เราคุยกันในเรื่องของ general เลยว่าไม่มีประเทศไหนอยากขัดแย้งกันอยู่แล้ว ถ้าเรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้องจากกัมพูชาแน่นอนนะคะ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ ถ้าเรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้องจากกัมพูชาแน่นอนนะคะ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับก็ให้ได้เห็นนะครับว่า ถ้าสองเสียงคนคนเดียวพูดกันคนละเวลาสถานการณ์เปลี่ยนมันก็อาจจะมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไป
เดี๋ยวมันโดน record ไว้หมดอ่ะคุณหนุ่มมันยังไงดีอ่ะ
นะ ครับ
แล้วถ้าเปิดคลิปก่อนหน้านี้อีกโอ้โหไปกันใหญ่โต
ครับ
เฮ้ยเขาเขมรใจดีนะอ้อมก่อกูดให้เรานะ
ครับ
โอ้โห อันนี้แหละครับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านายกอาจจะตั้งหลักได้แล้ว แต่ไม่รู้จะสายไปหรือไม่ผมคิดว่ายังไม่สายนะ แต่ว่าการที่ว่าไม่สายนี้ต้องเดินแนวทางที่ถูกต้องนะตอนนี้กระแสส่วนใหญ่นะ ผมคิดว่าไม่น้อยทีเดียวบอกว่าต้องยกเลิก หรือต้องทำให้ MOU 2544 มันสิ้นสภาพไป ท่านหนึ่งนะ ที่แต่ละฝ่ายแต่ละคนอาจารย์ปานเทพคุณคำนูนหม่อมหลวงกรอาจารย์ธีรชัยใครต่อใครเอามาอ้าง
ครับ
แม้กระทั่งเรานะคุณหนุ่ม
ครับ
ก็คือมันเป็นเหมือนสารตั้งต้นที่ ถ้าไม่มีบทความนี้นะ ผมว่าเราจะเสียหายมากนะบทความนี้ได้ช่วยชาติเอาไว้มากนะ
คือเรื่องอะไรครับ ครับ
บทความของ กรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภาเมื่อปี 2554 อันนี้แหละครับท่านผู้ชม ควรบอกเลิกบันทึกความเข้าใจพศ 2544 วงเล็บ MOU 2544 เกี่ยวกับเขตทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาหรือไม่ เขียนโดยท่านดร.ประจิตนะ โรจนพฤกษ์ซึ่งตอนนั้นเป็นกรรมาธิการ ของต่างประเทศเป็นสวอยู่ด้วย
ครับ ครับ
ก็อย่างที่คุณหนุ่มรู้นะท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะนี่เป็นบัณฑิตจากอักษรศาสตร์จุฬานิติศาสตร์ธรรมศาสตร์จบปริญญาเอกด็อกเตอร์กฎหมายจากมหาลัยปารีสนะเป็นประธานกรรมการเจรจา เขตทับซ้อนไทยมาเลเซียสำเร็จมาแล้ว
ครับ
ท่าน นะเรียนตรงๆนะคุณหนุ่มก็ไหว้วานผมเนี่ย
ครับ
พี่โทรไปหาท่านหน่อย
ครับ
จะไปขอสัมภาษณ์
ครับ
ท่านบอกว่าสัมภาษณ์ไม่ได้
อืม
ท่านไม่อยากเปิดตัวประมาณนี้นะ
อืม
ท่านก็89แล้วแต่ว่า ถ้าคุณสำราญจะถามความเห็นนี่ผมยืนยันได้อย่างเดียวว่าผมยืนยันตามบทความที่เขียนไว้เป็นเอกสารวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ 10นะ
อืม ครับ
มีคำพูดของท่านอยู่นิดหนึ่งผมขออนุญาตซึ่งแจ้งท่านแล้วว่าท่าน ผมจะโค้ดคำอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
นะดูคำพูดของท่านคุณหนุ่ม
ท่านบอกว่า ชี้ไม่ยกเลิกขึ้นศาลโลกแพ้เขมรไหมฮะ
ความหมายคืออย่างนี้
ความหมายคืออย่างนี้
คำพูดมีอยู่นะ
อ๋อ ควรบอกเลิกบันทึกความเข้าใจพ.ศ. 2544 หรือ MOU 44 เกี่ยวกับเขตแดนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือไม่ อันนี้ท่านยืนยันกับ Top News กับ Top Headline ของเราว่าต้องยกเลิกโดยเร็ว ผมยืนยันตามข้อ 10 ในเอกสารที่ผมเขียนว่าต้องยกเลิกตามเนื้อหา MOU มันผูกมัดเราเสียเปรียบยิ่งกว่านั้น MOU อย่างเดียวไม่พอนะ เพิ่งทราบว่ามีแถลงการร่วมหรือว่า JC 2544 ที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
ระหว่างสองผู้นำในคราวเดียวกันอีกอันนี้หนักเลย ทางเดียวต้องเร่งยกเลิกตัดไฟแต่ต้นลมรัฐบาลยกเลิกได้เลยไม่ต้องผ่านสภาด้วยซ้ำนี่โอ้โห
นี่ท่านอันนี้ท่านแถมมานิดหนึ่งนะแต่ท่านไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะถ้าบอกว่าตรงนี้โค้ดได้
ครับ อืม
นะแต่ว่าท่านบอกว่าให้ไปอ่านข้อ10นะเราไม่มีเวลาที่จะอ่านข้อ10ทั้งข้อ
ครับ
ที่ท่านเขียนไว้แต่จะมีบางตอนบางย่อหน้านะคุณหนุ่ม
ครับ
เราจะอ่านให้ฟังนิดหนึ่งผมขออนุญาตอ่าน นี่หน้า ข้อ10 ย่อหน้าที่3ท่านเขียนว่าหากกัมพูชาไม่ยอมปรับเส้นเขตทางทะเลดังกล่าวตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศโดยในสำคัญแล้วฝ่ายไทยจะต้องรีบบอกเลิกบันทึกความเข้าใจนี้โดยเร็ว
ครับ
นี่ตั้งแต่ปี54นะคุณหนุ่ม มิฉะนั้นแล้วหากเป็นคดีขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลระหว่างประเทศว่าด้วยกฎหมายทะเลประเทศไทยย่อมเสียเปรียบในรูปคดีแน่เพราะศาลก็จะบังคับให้เป็นไปตามบันทึกความเข้าใจตามที่ศาลเห็นสมควร
อืมชัด
นะน้ำเสียงของท่านผมจับได้ว่าโอ้โห คุณสำราญนี่ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามี MOU 2544 อย่างเดียว
อืม
มันมี JC มันแถลงการร่วมด้วย
อืม
มันยิ่งหนักเป็นหลักฐานสำคัญนะดังนั้นท่านบอกว่าต้องยกเลิก
ครับ พรุ่งนี้วันที่9 ธันวาคมไม่ใช่พฤศจิกายนธันวาคมวันที่9คุณสนธิลิ้มทองกุลก็แจกหมายปักหมุดไว้แล้วตามที่เราบอกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ใช่
ครับ
ผมว่าควรจะไปกันเยอะเหมือนกันนะ
ก็เตรียมจะไปยื่นหนังสือถึงนายกเพื่อให้ MOU44 นี่สิ้นสลายไปอันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลก็น่าจะรู้แล้วล่ะนะว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายของบ้านเมืองเรื่องหนึ่งมากกว่าการด้อยค่าม็อบที่จะจุดติดหรือไม่ติดอย่ามาด้อยค่ากันเลย
ใช่ใช่ แต่นี่คือวาทกรรมเอ้ยหมดสมัยแล้ว ตอนนี้เขา
ณัฐวุฒิใสเกลือมาก็บอกว่าอ้าวม็อบเกิดไม่ติดแล้ว
รักษาแผ่นดินกันแล้วอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของการคลั่งชาติไม่คลั่งชาตินะเรื่องนี้สำคัญจริงๆ
ครับ ครับ คลั่งไม่คลั่งไม่รู้แต่วันนี้คำถามใหญ่มันเกิดขึ้นกับรัฐบาลและก็กองทัพอยู่พอสมควรนะพี่สำราญ กับประเด็นเรื่องของเรือประมงไทย
โอ้
ถ้าจำกันได้ช่วงที่ วันคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเวลาสักประมาณ ตีหนึ่ง ต่อเนื่องถึงเช้าวันเสาร์เนี่ยเกิดเหตุเรือประมงนะฮะเรือประมงไทยถูกทหารเรือของเมียนมา ยิงนะครับอยู่ที่หน้าน้ำเขาบอกว่าจะทับซ้อนจะเป็นกึ่งกลางจะเป็นข้อพิพาทหรืออย่างไรเนี่ยแถวแถวเกาะพะยามที่จังหวัดระนองแต่ว่าเรือเนี่ยมาจากพังงากระบี่ทางนู้นแหละนะฮะ
อืม
ตั้งแต่วันถูกยิงแล้วก็มีการ มี รายงานนะมีลูกเรือไทยเนี่ยกระโดดน้ำเพื่อหลบหนีการยิงเนี่ยนะแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไปแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บยึดเรือไปลำหนึ่งเรือลำนั้นมีคนอยู่บนเรือนี่31 คน
อืม
คนไทย4นะแล้วก็เป็นพม่าเนี่ย 27 ตั้งแต่วันเสาร์พี่สำราญเสาร์นู้นจะถึงอาทิตย์นี้ตั้งแต่เหตุยิงจับไปเนี่ยนะฮะกี่วันแล้วเนี่ย8
อืม
วันแล้วนะ8 วันแล้วนะท่านผู้ชมครับ ยังไม่มีท่าทีเลย หลายคนตั้งคำถามว่ารัฐบาลกองทัพสอบตกหรือเปล่าเรื่องนี้ เรือประมงไทยถูกยิงถูกจับไปทำไมปล่อยเอ้อระเหยหรือว่าปล่อยให้นิ่งหรือกระบวนการที่เขาดำเนินการเนี่ยการประท้วงการวีโต้หรือ action ของรัฐบาลกับกองทัพมันควรจะมีมากกว่านี้ไหม
อืม
ฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่าเราได้ดำเนินการประท้วงไปแล้วเราได้พูดคุยในระดับการเจรจาท้องถิ่นไปแล้วแต่ มันยังไม่มีความคืบหน้าออกมานะฮะถ้าทวนกันแบบเร็วๆอย่างที่ผมได้เรียงไปนะครับก็ ยิงจับตัวเรือควบคุมเรือหนึ่งลำก็คือเรือสอเจริญ8ลูกเรือ31คนนะครับตอนนั้นเองเนี่ยรองนายกภูมิธรรมให้สัมภาษณ์แรกๆเลยนะบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะว่าใครลุกล้ำใครหรือเปล่าอย่างไรเนี่ยเราก็เป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกันพี่น้องกันแต่ที่สุดแรงกดดันว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเราไม่ได้ดำเนินการประท้วงอย่างรุนแรงเพราะเขาเกินกว่าเหตุหรือเปล่าที่สุดก็เลยมาให้สัมภาษณ์อีกรอบ
อืมอืม
ก็บอกว่าตอนนี้เราทำหนังสือประท้วงไปแล้วว่าทางเมียนมาเนี่ยเกินกว่าเหตุเพราะไปใช้อาวุธยิงเรือประมงซึ่งเป็นเรือที่ไม่ได้ติดอาวุธ นะฮะ น้ำหนักก็โยนกลับไปว่าเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีต่างประเทศก็จะไปเจรจาพูดคุยแล้วก็จะเชิญทูตมาวันก่อนท่านมาริศเสงี่ยมพงศ์ก็บอกว่าเนี่ย ให้ทางอธิบดีเชิญเอกอัครราชทูตมาแล้วเขาก็แสดงความเสียใจที่มีคนไทยเสียชีวิตเหตุการณ์นี้และจะรับไปติดตามเรื่องนี้และจะมีความคืบหน้ามาจะได้แจ้งให้ทราบ
ครับ
ก็จบเท่านี้พี่สำราญ คือหลายคนเขาอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่วันไหนเจรจากันอย่างไรผลการเจรจายังไง แล้วก็มาบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อืมคือ
ถัดมา
เชิญฮะ
ทางด้านของพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคส้มนะที่จังหวัดพังงาเนี่ยตัวแทนของพรรคประชาชนก็ลงพื้นที่เขาไปคุยกับคนขับเรือประมงเลย
ครับ
ทางการไทยทหารไทยบอกว่าเรือประมงคุณล้ำหน้าน้ำเข้าไปหรือเปล่าเขาเลยต้องมายิงคุณหรือเปล่า ปรากฏว่าหนึ่งในเรือประมงเนี่ยนะฮะคนขับเรือเนี่ย เขาบอกเล่าให้ฟังนะให้คุณวรวุฒิฟังว่ามันไม่ได้เป็นการยิงขู่ตามที่ทางการอ้างเลย ภาครัฐมาแจ้งว่าเรือประมงไทยลุกล้ำฝั่งเมียนมา เรือประมงทุกลำถูกควบคุมโดยสัญญาณ VMH ของกรมประมง
ครับ
หากออกนอกเส้นทางหรือเข้าเขตเมียนมาหรือกระทั่งเข้าเขตอุทยานเนี่ยสัญญาณนี้มันจะเตือนกลับมา ที่หน่วยงานก็คือกรมประมงทีมงานกลับมาก่อน นะฮะ ในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยไม่มีสัญญาณเตือนแต่อย่างใดเลย มีแต่เรือพม่าเข้ามาปิดล้อมอยู่ในเขตไทยซะด้วยซ้ำ นี่คือตัวแทนของเรือประมงที่พูดกับคุณวรวุฒินะฮะ นะครับ นี่นะฮะ ถัดมาแล้วฝั่งของกองทัพเรือไทยว่าอย่างไร
อืม
พลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลนะครับผู้บัญชาการทหารเรือภาค 3ก็บอกว่าก็เล่าเหตุการณ์แหละว่าเรือประมงไทยนี่อาจจะลุกล้ำไปจริง เพราะอาจจะเป็นความเขาไม่เข้าใจเพราะพื้นที่เกาะ2กับเกาะพะยามเนี่ยมันห่างกันแค่8ไมล์ทะเล ถ้าไปวัดว่าต้องเกิน12ไมล์ทะเลนี่มันไม่เกินอยู่แล้วเพราะว่าจุดนั้นมันเป็นจุดห่างกันแค่8ทะเล8ไมล์ทะเลแต่ว่าจุดที่มีการเจอเรือเนี่ยมันอยู่ที่5ไมล์ทะเล ถ้าเอา8นี่มาหาร2พี่สำราญมันก็จะเหลือ4 4เราไปเจอในจุด5ไมล์ทะเลมันไม่เกิน12ไมล์ทะเลก็จริงแต่ว่าเกาะ2กับเกาะพะยามเนี่ยมันห่างกันแค่8ไมล์ทะเล ก็เป็นไปได้ที่อาจจะลุกล้ำไปในเขตพื้นที่ทับซ้อน
อืม
นะฮะ ที่สุดแล้วเราก็รอว่าเอ๊ะจะปล่อยเมื่อไหร่คนอยากรู้ วันก่อนนี้ทางด้านของโฆษกรัฐบาลเมียนมาออกมาบอกเลยว่า เรือลาดตระเวนของกองทัพเรือเมียนมาตรวจพบมีเรือประมงเนี่ย15 ลำเข้ามาในเขตพื้นที่เรดาร์เราจับได้ เราก็เลยไปแจ้งส่งสัญญาณให้หยุดในการตรวจสอบไอ้คำว่าส่งสัญญาณหยุดในการตรวจสอบนี่คือยิงครับพี่สำราญ นะ พวกเขาก็หลบหนีไปได้ทำให้กองทัพเรือเราต้องไล่ตามและจับกลุ่มพวกเขาโค้ดคำสุดท้ายเราปฏิบัติตามกฎและข้อบังคับในการจัดการเกี่ยวกับเรือลากอวนประมงของไทยที่ทำให้ประมงที่ไปทำในประมงน่านน้ำของเมียนมา
อันนี้ก็
สาระสำคัญนี่คือ ผมก็ไปไล่ดูว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยไทยเวลาไปเจอเรือประมงต่างชาติทำอย่างไร โซนอ่าวไทยจะเจอเยอะก็คือเรือสัญชาติเวียดนามครับพี่สำราญ
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็ไปควบคุมตัวประชิดตัวแล้วก็มีการ เอาเรือลากเข้ามาในฝั่งไทยแล้วก็จับควบคุมผลักดันกลับเอาเรือกลับ
คือ เรามาทำรุนแรงขนาดนี้ว่างั้นเถอะ
ใช่
คือการนี้เนี่ยคือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็คงได้ยินได้ฟังมาจากหลายทิศทางนะคุณหนุ่มว่าคือพม่าเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
ครับ
อันนี้ใช้คำสุภาพแล้วนะทำเกินกว่าเหตุนะแล้วเรื่องนี้แน่นอนแหละครับ ฝ่ายการเมืองนะกรรมาธิการของคุณรังสิมันต์โรมของท่านโรม
ครับ
ต้องเรียกท่านโรมนะเดี๋ยวนี้ ของกรรมาธิการอะไรความมั่นคงเหรอ
ความมั่นคง
ก็คงจะเชิญไปแล้วครับ เห็นว่ามีคิวโอ้โหชี้แจงกันเพียบ คือจริงๆเรื่องนี้นะผมว่าผบ.ฐานสูงสุดก็ตาม
ครับ
รัฐมนตรีกลาโหมก็ดี นายกยิ่งดี ต้องมีภาวะผู้นำในการแสดง ถึงความแข็งแกร่งหน่อย นะอันนี้คือ ชาวบ้านลูกฟังดูแล้วมัน หน่อมแนมไปหน่อย
มันอ่อนด้อยอ่ะมันหน่อมแนมจริง
มันคล้ายๆว่าเอ้ยเราต้องแสดงความเข้มแข็งหน่อย แต่ว่าภายใต้มิตรภาพนะครับ
ครับ
แล้วต้องนั่นแหละครับผมว่า
คือเขาก็เป็นมิตรภาพกับเรา
ใช่
ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงแต่เขาตอบแทนความมิตรภาพแบบนี้
สมัยก่อนผมทำข่าวสายทหารมานิดหน่อยนะคุณหนุ่ม
ครับ
โอ้ยเขาสัมพันธภาพกองทัพกับกองทัพนะผบ.สูงสุดกับผบ.สูงสุดอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะคือเขาจะแน่นแฟ้นแม่ทัพต่อแม่ทัพ
ครับ
นะเอาถุงกอล์ฟไปแลกกันบางทีนี่ไอ้ความตึงเครียดเนี่ยจบด้วยถุงกอล์ฟถุงเดียวบางทีประมาณนี้นะ
คือมันต้องมีช่องทางในการเจรจาคือวันนี้ต้องคนไทย4 คนเอากลับมาต้องเอากลับมาได้แล้ว
อะไรประมาณนี้มันต้องแสดงภาวะผู้นำแล้วก็ เราต้อง มีความแข็งแกร่งให้โลกเห็นหน่อย นะ เพราะว่าไทยกับเมียนมากับพม่าเนี่ยเราต้อง เป็นเพื่อนบ้านกันอีกนิรันดรแหละ
มีหลายคนฝากผมมาถาม ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเดี๋ยวมีเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ย เรือยิงเยอะแยะข้ามเรือประมงพม่าไม่ยิงกันหัวดับตับไหมเหรอ ฝั่งระนองด้วยนะ
เหรอ
ครับจะยังไงต่อพี่สำราญ
เอาก็
โดยสรุปนี่แหละก็อยากเห็นท่าทีของรัฐบาลให้ขึงขังหน่อย
ขึงขังผมว่านี่แหละครับท่านผบ.ท่าน
บิ๊กออฟ
บิ๊กอ๊อฟ นะพลเอกอะไรนะทรงวิทย์
ครับ
หนุนภักดีเนี่ยท่านก็จริงๆก็เก่งอยู่แล้ว ต้องแสดงบทบาทหน่อยในฐานะเป็น
ครับ
แม่ทัพเป็นอะไรผบ.ทหารสูงสุดของเรา ท่านบิ๊กอ้วน
ครับ
นะ ตอนนี้น่าจะตั้งหลักได้แล้ว
ครับ
หรือยัง
หรือยัง คือเงียบไม่มีพูดถึงเลยนะนักข่าวไปถามเรื่องนี้ไม่พูดไม่อะไรเลย
คือเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่อ่อนไหวนะเรื่องต่างประเทศแต่ว่าไอ้แบบนี้มันเห็นเลยมันทำเกินกว่าเหตุ
ใช่
นะกองทัพไทยไม่เคยทำอย่างนี้อย่างที่คุณหนุ่มเล่ามาเมื่อกี้ นะมัน
ชาติอื่นก็ไม่ทำมีอินโดนีเซียกับมีเมียนมาเขายิงเลยเขาก็บอกว่าก็ทำถูกต้องเอ้า แล้วเราก็ยังไงต่อ <laughs> เอา
อ่ะ
พักกันสักครู่ฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะไปดูศึกเรื่องร้อนๆนะฮะภายในรัฐบาลกันหน่อยอันนี้รัฐบาลกับประเทศเพื่อนบ้านรัฐบาลกับนโยบายต่างๆก็ว่ากันไปเดี๋ยวไปดูภายในรัฐบาลเองก็ไม่ใช่ว่าจะสู้ดีนะ ช่วงหน้าครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ